วางไว้ก่อน
แทมทะระแดมแทมแทม
แทมแทมไหมลงมา
เราจะไปทำอะไรกันนะ
ของใคร เดี๋ยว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 ไอ้นี่ผม
มาเร็ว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 
ผมอะไรนะลายอะไรนะ
ใส่รองเท้าเร็วแก้ว
ลายอะไรนะลายอะไรนะเจ้าหญิงเหรอ
เร็วๆใส่รองเท้าเลยเหรือไม่ทัน
เออ
อยู่กับแอนนุกี้นะคะ ช่องอดิศรแฟมิลี่นะคะ พี่สายบุญจะพา พวกเราไปทำอะไรกันนะคะ แก้วจับมือไหมไปจับมือจับมือไปไป
แต่มันไม่ใส่อยู่ฮันเหรอ
มีโรงเรียนนะครับไม่รู้ว่าเป็นอะไร
อ่ะ ไปค่อยๆเดินค่อยๆเดิน
ไปนะครับลองรถเด้อ
มีอะไรอยู่ในรถ แอดก็จับมือน้องข้ามถนนนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวรถมาแรงลูกแป๊บนึงเดี๋ยวอีกคันนึง โอเควิ่งวิ่งวิ่ง
และอันนี้และอันนี้อีกเก้าหนึ่งสองสามและอีกหนึ่งอ่ะ
พี่แก้วพี่นิวชอบลายนี้มาก
โอ้โห
พี่นิวอยู่ข้างหน้าก็มีนะ
จริงเหรอ ของแอลของของนิวอะไร
ผ้าห่ม
นี่มันคืออะไรคิตตี้
ฮะ
ไม่ใช่เอาอันนี้
เออเฮ้ยเอาไหน
โอ้โห
เจ้าหญิงเหรอ นี่ไงเจ้าหญิงอ่าเจ้าหญิงเออ
อุ้ยเอลซ่า
มีเอลซ่าด้วยเออ
นิวเอลซ่า
เอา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 ไว้หลังตา
แก้ วของอันนี้ของแก
โอ้โห เอลซ่า
เอาเอลเอานี่เอลซ่าเอาเลยเหรอฮะ
ของหนูอยู่ข้างหน้า
เอาแล้วค่ะ
เอาเอาแล้วใช่ไหมโหเอลซ่าเนี่ย
อุ้ยไม่ใช่เหรอใช่เอลซ่าเหรอไม่ใช่
เอลซ่าป่ะ
มันเรียกเจ้าหญิงลาพันเซลหรือเปล่า
เฮ้ยราพันเซลป่ะ
เฮ้ยพี่โพ
เอลซ่า
เฮ้ยมีภูด้วยเหรอ
เนี่ย
อ๋อ
เอลซ่า
เออ
พี่โฮมชอบชอบชอบตัวไหนคะ
ลามาเห่ามาก
เอา
อะ
เอาถือไว้ก่อน
ของแก้วอึ๊บ
เออนี่
ของแก้วฟ้า
แก้วของเราของเรา
ของหนูสีฟ้า
เอ๊ะ
โอ้โห
อันนี้ของอันไหนของโฮม
ผ้าห่ม
อันนี้ของหนู
ฮะ
พี่พงษ์นี่อันนี้ของหนูสีฟ้า
ฮะ อันไหนของโฮม
อันนี้ของหนู
อ่า
ถือได้ไหม
สีฟ้า
ถือ ถือเลยอืมมีเอลซ่าด้วยเดี๋ยว
เอลซ่ากับ
สีฟ้า
อีกทีนึง
เอลซ่ากับลาพันเซล
เดี๋ยวมีมีมีเอลซ่าด้วย
อ้าวมันซื้อซ้ำกันไม่ใช่เหรอ
คือลายนี่สุดยอดเลยนะฮะลายแบบทันสมัยสุดเลย
อ่ะ ช่วยกันถือ
อ่าช่วยกันถือคนละ
ป่ะรถยังไม่มาเดินข้ามถนน
อันนี้เหรอ
ข้ามถนนก่อนเร็วๆลูก เร็ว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 โอ้โห ได้ผ้าห่มนะคะ ช่วยกันถือ คนละไม้คนละมือ
ต้องมีอันกระดิ่งด้วย
โอ้ยนี่ยังจะดี
คนนี้ก็คืออ่า
หนักไหมไหวไหม
น้องนิวนี่คือคิตตี้เลยนะนิวนี่เล็งแต่อันเดียวอันเดียวเลยนะ
ถือไม่ปล่อยเลย ว้าว
ไม่มีหลายลายนะเพราะผมนี้ผืนละผืนละ
เก่งจังเลย
สองร้อย เมื่อเมื่อเช้าเมื่อเช้าได้ตู้เมื่อเช้าได้ตู้เขาเลยหาผ้าห่มใส่
อืม แอปก็ถือช่วยนะคะ
เดี๋ยว โอเค
ว่าจะได้กระดองตู้แล้ว
เออแก้วแก้วได้เป็นเจ้าหญิงนะครับ
โนโนโนเงินแม่ก็เหมือนเงินนิว
ซื้อผ้าห่มเอาไว้หน้าหนาวนะครับตลอดฤดูที่ได้มาเยี่ยมนะครับผมเราก็จะได้มีผ้าห่มนะครับ
ของเยอะมากเลย เอาขึ้นไปค่ะพี่โฮ
อืมแล้วข้างบน
ขึ้นไปเลย
ข้างบนเรามีอีกอ่ะ
ขึ้นไปเลย
อดิศร
ค่ะ
ข้างบนเรามีอีก
แล้วมีอีกเหรอพี่
เออ เมื่อเช้าเนี่ย
ฮะ
โอ้
เมื่อเช้าเนี่ย
อ่า
คุณแม่ซื้อตู้ใหม่
เอาเดี๋ยวขึ้นไป เดี๋ยว
อ้าว
อ่า
ขึ้นไป เดี๋ยวค่อยไป
ยังไง ยังไง
ยังไงฮะ
อ่ะ
ซื้อแต่ไม่ซื้อเงินสดนะ
ฮะ
ซื้อเงินเซ็น
ซื้อเงินเซ็น
เออจ่ายเมษาโอ้ยตักหลายอีแม่
โอ้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ตัว
เออ
เดี๋ยวเราจะขึ้นไปอัปเดต
ตู้นี่เหรอคะพี่
นี่ไง
โอ้โหหนูเดินผ่าน
เออ
หนูไม่ได้สังเกตเลย
เออนี่คือตู้ใหม่คุณแม่ซื้อเมื่อเช้าอันไหนอันไหนเจ้าหญิงอันไหนของแก้วอันไหนของแก้ว
ทุเรียนเงินเซ็นมาแล้ว
อันนี้ของแก
ฮะ
แก้้ว
ไม่ใช่ตัวนี้เหรอ
อันนี้เอลล่า
ฮะ
เนี่ยอันนี้ของแก้วมันซื้อ
อุ้ยทำไม
เฮ้ยมัน
ซ้ำกัน
เอ้าทำไมพ่อซื้อซ้ำอ่ะ
มัน ลายเดียวกันเหรอเอาไม่เป็นไร
ใช่ใช่ อ๋อ อันนี้น่ะเอลซ่ากับแอนนา
เอ๊ะเหรอ
อันนี้ก็เอลซ่ากับเอลนาเหมือนกัน
อันนี้น่ะเอลซ่าตัวจริง
อ๋อ นี่ยิงด้วย
อันนี้ก็เอลซ่าเนี่ย
เออผืนละผืนละเกือบ
อันนี้ของหนู
อันนั้นก็คิตตี้
อ่าแล้วของนิวเอาวันไหน
อันนี้มีอยู่ของคิตตี้
นิวคิดว่าเอาวันไหนดี
อันนี้มันลายอะไรเนี่ย
แล้ว สอง
เอ๊ะ
พ่อ
อันเหมือนหนูเลย
อ่ะเปิดตู้สิเปิดตู้สิ
เปิด
อ่าเปิดตู้เปิดตู้เอาเข้าตู้
อันนี้ก็ของหนูอันนี้ก็ของ
นี่ยังไม่อีกคู่เหรอ
ไม่มันสีเหลือง
เนี่ยเอาเอาไว้ให้เอาไว้รับแขกพี่นุกไง วันไหนพี่นุกขี้เกียจกลับบ้าน
โอ้โห
วันไหนพี่นุกขี้เกียจกลับบ้านก็จะได้นี่
เปิดได้ไหม ต้องต้อง
อ่า
เปิดไม่ได้
อันนี้ก่อน
ก็ใส่กุญแจอยู่ วันไหนพี่นุกขี้เกียจกลับบ้านก็อ่านอนที่นี่ได้เลยนะครับ
อืม เราต้อง
อืมซื้อผ้าห่มมาไว้แล้วเพราะว่านี่จะถึงหน้าหนาวแล้ว
ทำแบบนี้
เราจะได้เตรียมการไว้เอ่อช่วงหน้าหนาวนะครับ เออ
หน้าหนาวนี่ของผ้าของพื้น
เป็นถูกต้องสามไหมล่ะจะพอไหมที่นี่มันหนาวมาก
สองพื้นสามพื้นมันหนาวมากนะเพราะว่า
ที่นี่มันหนาวมากนะครับ
เราขนาดเราอยู่นู่นตอนนั้นเราก็ยัง
พี่โฮมช่วยกัน
อ่า เห็นไหมคือมีเป็นลายที่
เก็บ พี่นิว
มาต้องเก็บ
แม่บอกว่าลายนี้ทำมันคือทันสมัยมาก
อะไร อะไรนะอ่ะกอดกันกอดกัน
คุณแม่จะเลือกเอาลายแบบโบราณโบราณนะ
โอ้โห
ใช่ คุณแม่น่ะ
เออ
จะเริ่มแต่ลายโบราณ
หนูชอบ หนูชอบ หนูชอบไหมคะผ้าห่ม
อืมนี่คือตู้
ไปให้หน่อย
ตู้ที่คุณแม่ผ่อนนะครับ
ชอบ
พอดีคุณแม่อยากได้เขาเขามาให้เราผ่อนว่าไปจ่ายเมษา
เพิ่งเพิ่ง เพิ่งมาวันนี้เหรอคะ
เพิ่งมาเมื่อเช้านี้เอง
เอาอีกแล้วนะคะ ใหม่ล่าสุดนะคะ
อ่า เออตัวนี้ก็ประมาณสี่พัน
โอ้โห
แม่บอก นะครับก็แต่เงินเซ็นนะครับ
แต่เงินเซ็นนะ
ไม่ใช่เงินสดนะครับโอ้
สีเขียวเหนียวซับด้วย
เอาเอาอันนี้เอาเข้าไป เอาเอาเอาเข้าไปข้างในอย่างเงี้ยเรียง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 ไว้เออเรียงเรียงไว้ ไม่ต้องใส่เยอะก็ได้ เพราะว่าผมมันไม่เยอะเพราะผมมันแค่สิบผืนเอง
อันนี้เปิดไม่ได้
ฮะ
เพราะผมแค่สิบผืนเองอ่าเอาใส่แค่ท่านอนก็ได้อืม
ไม่ตั้งก็ได้ช่องช่องละสี่ผืน
อืม
อ๋อมันขาดอะไร
เขาล็อกบนเหรอ
เขาล็อกข้างบนหรือเปล่า
เขาล็อกบนลูก เขาล็อกบนลูก
พี่นิวเขาล็อกข้างบน
โนโน
พี่นิว
มันเป็นระเวนล็อก
อ่า พี่นิวต้องปลด
นะครับผมนี่ก็คือ
มันมีกรอ่า โอเค
ผ้าห่มนะครับผืนละสองร้อยห้าสิบนะครับ ซื้อที่ ร้านอะไรใกล้ใกล้ใกล้โลโลตัสอ่าสกลนครนะครับ
อันอันนี้อันนี้
เป็นร้านอ่าใหญ่มากนะครับ อืมเราไปซื้อเมื่ออ่า
แล้วก็อันนี้
อืม
ตอน
พี่โฮมช่วยพี่นิวนะคะ
เช้านี่เองนะครับผมลายทันสมัยมากนะครับ คือแก้วเป็นคนเลือกเองนะครับ
ว้าว
อ่า
อ้าวเบื้องหลังคือคนนี้เหรอคะ
อ่าแก้วเป็นคนเลือกนะครับ
เจาะจงแต่เอลซ่าอย่างเดียวเลย
แก้วนี่เลงเงาแบบว่า เจ้ายงเจ้าหญิงอย่างเดียวเลยนะครับผมเราก็ตามใจเด็กนะครับผมอ่าทีแรกนี่เราจะเอาผ้าโตโต้แต่ไม่ได้ละครับผ้าโตโต้ไม่ได้นะครับผ้าโตโต้ไม่สวยนะครับเพราะว่าเป็นโตโต้มันจะเป็นผ้าโตโต้แบบ มันเขาเรียกอะไรนะมันเวลาซักแล้วมันจะดูเก่านะครับไม่เหมือนผ้าพวกนี้นะผ้าพวกนี้เนื้อมันจะเป็นแบบเอ่อ
มันมัน
มันเป็นมันนะครับ ผมมันเขาเรียกไอไอ้นั้นมันจะติดยากครับไอ้ไอ้เขาเรียกอะไรนะอ่าฝุ่นละอองมันจะติดยากนะครับ ผมเราก็เลยเอาแบบนี้นะครับ ปิดตัวไหนก่อนนิว
พี่นิวพี่นิวต้องปิดด้านซ้ายก่อนแล้วก็
ต้องปิดตัวนี้ก่อน เออ
ปิดด้านซ้ายก่อนแล้วก็ล็อกใส่ก่อน
โอเคค่ะเดี๋ยวดิฉัน
แล้วก็เป็นตู้ใหม่นะครับคุณแม่อยากได้นะฮะอยากได้มากนะครับบนอย่างเดียวเลยนะครับ
ไม่เต็มตู้
พากูไปซื้อตู้ไหนพากูไปซื้อตู้ไหนนะฮะแม่บอก แต่ว่า
แต่ก็มาขายถึงที่เลย
สรุปมา ก็ไม่ได้ซื้อนะครับเซ็น
อืม ถูก ถูกต้อง
เซ็นเอานะครับเซ็นเอา
อ่า
จ่ายเมษานะครับคุณแม่บอก
เยี่ยม
อืมนะครับ คนที่นาเกนะครับผมก็เลยได้ อ่าตู้
Yes ในที่สุดเรียบร้อย
อ่าก็บอกว่าเงินผ่อนนะครับเงินไม่ได้
พอดีเลยเอาไว้
อืม
สอง
standby ไว้หน้าหนาว
ไว้หน้าหนาวครับผม คุณแม่ก็คิดไว้เผื่อหน้าหนาวไง
เด็กๆจะได้
เวลาหน้าหนาวมาญาติมาอย่างเงี้ยอ่าใครแวะมาหาก็จะได้อ่าเขาเรียกนะคือเราจะได้หยิบออกมาให้ผมเลย
มีผ้าห่ม
ก็เป็นผ้าใหม่นะครับยังไม่ได้ซักนะครับนี่ขาดอีกสองผืนแม่ จะได้เต็มตู้
อุ้ยสี่ผืนสองสองนั่นแหละ
สองผืนสองผืนพอดี
ข้างล่างข้างล่างใส่อะไร
ข้างล่างใส่ผ้าห่มเหมือนเดิม
ก็
หรอ
เพราะนี่สิบผืนเองก็ได้ประมาณ
พี่
อ่าสิบคนน่ะ
พี่สายบุญต้องมีมีหมอนด้วยสำรองแบบหมอน
ครับ เออใช่หมอนนี้ยังไม่ได้ซื้อเลย
หมอน
หมอนนี้ก็คือซื้อเอ่อผืนละร้อยผืนละร้อยหมอนนี่โอเคเลยนะฮะฉลองมาตู้ใหม่คุณแม่นะครับผม
ซื้อเมื่อเช้าตอนเย็นซื้อผ้ามาใส่เลย
อ่า เออคุณแม่รีบไปด้วยไปเมืองด้วยไปน้ำเหน่ไปน้ำเหน่นะครับ
โอ้โห
ก็เลยได้
ได้
ก็เลยได้พ่อผมเอลซ่า คนคนนี้นะครับ ผมเลือกเองนะฮะใช่ไหมแก้วเลือกเองใช่ไหม
เลือกเองกับมือ
อ่าน้องโฮมด้วยนะครับ เป็นคนเลือกนะครับ แอดนี้เป็นคนเลือกสไตล์นะครับทีแรกว่าจะเอาแบบอะอย่างนี้อย่างเงี้ยลายโบราณอย่างเงี้ยเออ ก็ไม่ได้นะฮะ
ลูกสาวเลือกนะคะ คุณพ่อก็ต้องบ้องแบ้วไปด้วยนะคะ น่ารักใส
ใช
มีทั้ง่เอลซ่า
สีสดใส
มีทั้งอะไร
เออสีสดใสหน่อยนะครับสำหรับที่นี้ก็ขอบคุณมากนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับสวัสดีครับ
ๆโอเคนะคะ แก้วปิดคลิปให้หน่อย อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้สายบุญแฟมิลี่อดิศรแฟมิลี่ด้วยนะคะ
ลงรถลงรถไม่ได้ซีเรียสหรอก
บ๊ายบายหน่อยค่ะ
ผมทำ
แก้วบ๊ายบายหน่อย บ๊ายบายพี่โฮมบ๊ายบายให้หน่อย
บ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะให้หน่อยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อันเมียมอมั้ง.